มื้อนี้เนาะค่ะแซ่บๆกับสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้สิมายำผักกูดสู่กินเนาะค่ะก็เครื่องปรุงก็เฮาสิเฮ็ดน้ำยำก่อนก็สิมีพริกที่เฮาตำไว้แล้วแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็น้ำปลาเติมลงไป แซ่บๆกันไปเลยนะคะมื้อนี้ เฮ็ดกินกันง่ายๆค่ะผักกูดก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่าจะมีเกิดตาม หนองที่แบบว่าเกิดตามธรรมชาติน่ะค่ะอันเนี้ย ต้นผักอันนี้มันสิมีลักษณะเหมือนเฟื่อนๆคือต้นผักแว่นถ้าผู้ใดเคยกินผักแว่นน่ะก็สิมีรสชาติคล้ายๆกันนั่นล่ะค่ะ ต่อไปเนาะค่ะเราก็สิใส่เนื้อหมูเนื้อหมูนี่เรารวนไว้แล้วเรียบร้อยให้มีน้ำขลุกขลิกแหน่จักหน่อยเพราะว่าน้ำยำเราก็จั่งสิได้แบบ แซ่บๆนัวๆนี่ค่ะก็ใส่ลงไป ก็ เอาเนื้อหมูลงไปก่อนจั่งซี้เลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ตีน้ำตาลให้แตกเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็ยี้น้ำตาลให้มันแตกให้มันเข้ากัน เฮ็ดกินง่ายๆเลยค่ะ บ่ได้เฮ็ดยากเด้อนี่เด้อลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะง่ายๆไอ้ยำผักกูดนี่ ถ้าผู้ใดอยากได้เป็นกุ้งเป็นหมูสามชั้นจั่งซี้ก็ได้ พอน้ำตาลเราแตกดีละลายดีค่ะตามด้วย น้ำบักนาว มักเปรี้ยวใส่เปรี้ยวมักหวานใส่หวานตามใจผู้กิน แต่ว่าวิธีการทำก็ ทำแบบนี้ล่ะค่ะง่ายๆ เปรี้ยวก็ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะลักษณะของผักกูดผักกูดก็สิเป็นใบงอๆหงิกๆแบบนี้นี่แหละค่ะที่เพิ่นเอิ้นผักกูดเพราะใบมัน งอๆหงิกๆถ้าเกิดว่าเป็นแถวบ้านอีสานนี่ถ้ามันหยิกแบบนี้เพิ่นสิเอิ้นกูดนี่ จั่งซี้ค่ะมันกูด นี่อันนี้ก็คือเราหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วเราก็เอาไปลวก ลวกน้ำเดือดพอลวกแป๊บหนึ่งบ่ต้องลวกโดนนะคะลวกแป๊บเดียวเอาลงไปพอมันเปลี่ยนสีเป็นเขียวเข้มปึ๊บเอาออกแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นเนี่ยค่ะ นี่เราน็อกน้ำเย็นไว้แล้วเราก็ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ผักกูดนี่กินดิบก็ได้ ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บ เอามายำก็แฮ่งแซ่บเนี่ยค่ะ นี่ก็คนให้เข้ากันจ้ะ เป็นอันว่าได้ที่ ที่ก็สิซิมเบิ่งล่ะค่ะ ผู้ใดมักรสจัดมักเผ็ดก็เติมได้ตามใจชอบเลย บ่ว่ากัน อยากจางแหน่จักหน่อย ใส่น้ำปลา ตอนรวนหมูเนาะค่ะ บอกแหน่หน่อยหนึ่ง ตอนรวนหมูนี่ เราจะใส่น้ำมันหอยลงไปพร้อม หมูเราก็จั่งบ่ได้แข็ง คือจั่งแบบว่า ออกเปรี้ยวๆหวานๆ แซ่บๆค่ะ ส่ำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟ นี่ล่ะค่ะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ กับเมนูแซ่บๆมื้อนี้กับสาวอีสานบ้านทุ่ง ก็จะเป็นยำผักกูดใส่เนื้อหมู แซ่บๆค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แสดงความคิดเห็นหรือว่าแสดง เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะว่า แบบว่าอยากให้สาวอีสานบ้านทุ่งเฮ็ดเมนูแซ่บๆหยังสู่กินก็แนะนำกันมาได้เนาะค่ะ